หลวงปู่เทสก์ท่านได้เกิดนิมิตอันน่าเกลียดขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ท่านบอกว่า มันเป็นเรื่องขายขี้หน้า ดังที่ท่านจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ ในช่วงระยะที่เรากำลังทำความเพียรด้วยความกล้าหาญอยู่นั้น ได้เกิดนิมิตขึ้นมาเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่น่าเอามาประจานขายขี้หน้าให้กับทุกท่านได้รู้บ้าง บางทีอาจจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เห็นโทษของกิเลสจำพวกนี้ แล้วจะได้สำรวมระวังต่อไป ภาพนั้นปรากฏเป็นหญิงวัยกลางคน ซึ่งเมื่อปรากฏขึ้น เราก็จำได้ชัดเจน และเมื่อราว 5-6 ปีล่วงมาแล้ว เราได้เห็นเขา และเขาได้อุปถากเรา ด้วยเจตนาศรัทธาอันจริงใจ เรานึกว่าเขาเป็นคนมีศีลธรรม สุภาพเรียบร้อยน่าคบ สมเป็นอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาโดยแท้ ส่วนรูปร่างเราก็เห็นว่าเป็นธรรมดาอย่างสามัญชนหญิงทั่วไป จากนั้น เราก็ไม่ได้นึกคิดอะไรอีก นอกจากจะนึกถึงอุปการะคุณของเขา ตามวิสัยของพระผู้มีชีวิตเนื่องด้วยคนอื่น ขณะที่ปรากฏภาพของเขามานั่งแอบสนิทเคียงข้างอยู่นั้น ภายในใจของเราขณะนั้น มันให้รู้สึกว่าเป็นกันเองนี่ใคร ทั้งตัวเราและตัวเขาดูเหมือนเคยอยู่กินร่วมกันมานานสิบสิบปี แต่หาได้มีความกำหนัดไม่ เราตกใจออกจากภาวนาแล้ว ตรวจดูจิตของตน ก็ไม่มีสัญญาณอารมณ์ในเรื่องนั้น แล้วก็ลืมไม่เคยนึกถึงตั้ง 5-6 ปีมาแล้ว ทำไมมานึกเป็นเช่นนี้ได้ เมื่อมาพิจารณาไป ก็มารู้เรื่องกามกิเลสสานุสัย ที่มันจมดิ่งอยู่ในก้นทะเลลึก จนเหลือวิสัยของผู้ประมาท แล้วจะตามจับตัวมันได้ ผู้มีปัญญาแต่ขาดศรัทธา ความเพียรและความอดทนกล้าหาญก็ไม่สามารถจะค้นคว้า จับเอาตัวของมันมาประจันหน้าได้ ผู้มีศรัทธามีความเพียรกล้าหาญแต่ขาดปัญญาก็ไม่สามารถจะประหารมันได้เหมือนกัน ผู้มีศรัทธามีความเพียรด้วย และมีความอดทนกล้าหาญประกอบด้วยปัญญา ประกอบด้วยความเพียรรักษาความดีนั้นๆไว้ ติดต่อกันอย่าให้ขาด นั่นแล จึงจะสามารถขจัดกิเลสานุสัยให้หมดสิ้นไปได้ แล้วเรายังได้พิจารณาต่อไปว่า นักภาวนาผู้ได้ฌานทั้งหลาย กามกิเลสมันลวงให้ตกหลุมลึกด้วยเหตุนี้เองกล่าวคือ เมื่อปรากฏภาพนิมิตดังกล่าว ก็เลยถือเอาเป็นจริงเป็นจังว่าเคยเป็นบุพเพสันนิวาสเสน่หาแต่ชาติปางก่อน แล้วเกิดความเอ็นดูสงสาร กำหนัดรักใคร่ไปตามสายของมัน จนกระทั่งสอดแสวงหาภาพนั้น แล้วก็เล่าความจริงในสิ่งที่ไม่น่าเล่าสู่กันฟัง ไฟฟ้าสายคู่ ไฟมันเดินอยู่แล้ว แม้โลหะของแข็งเมื่อเข้าใกล้กันแล้ว ไหนจะทนอยู่ได้ จำต้องดึงดูดสัมพันธ์ให้เข้าหากันได้ เรื่องในทำนองนี้ นักภาวนาโดยเฉพาะพระบางทีถึงขนาดเป็นคณาจารย์ ก็เคยตกหลุมทะเลลึกมามากต่อมากแล้ว เมื่อเห็นภาพปรากฏเช่นนี้ แทนที่จะกลัวเห็นเป็นภัยอันตรายอันน่ากลัว แล้วจับอาวุธมาขึ้นมาต่อสู้เพื่อชิงชัย กลับไปสวามิภักดิ์ข้าศึกอย่างน่าเสียดาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่ได้เกิดเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นผัวเป็นเมีย ญาติซึ่งกันและกัน ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง บางทีเนื้อไก่และสุกรที่เราบริโภคอยู่นี้ อาจเป็นเนื้อบิดามารดาของเราก็ได้ เพราะเรายังมีกิเลสอยู่ ย่อมตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด อีกนับชาติไม่ถ้วน นับภาษาอะไร เมื่อเห็นภาพปรากฏยั่วยุเพียงครั้งเดียวก็ตามมันไป ไหนๆก็ได้ประจานขายขี้หน้าข้าศึกมารร้ายมาแล้ว จึงขอนำมาเล่าอีกสักเรื่อง คือมีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งเขาและญาติพ่อแม่ก็เคารพนับถือเรามาก และเราก็ได้สงเคราะห์ด้วยการอบรมศีลธรรมโดยเฉพาะ อยากให้เขาเห็นโทษในภาวะเป็นหญิง แล้วรักษาพรหมจรรย์ให้ตลอดชีวิต สมตามเจตนาของเรา แต่เหตุการณ์หาได้เป็นอย่างนั้นไม่ เขากลับยอมทำความชั่วเสียตัว เมื่อมารู้สึกตัวแล้วเสียใจร้องไห้ เราบังเอิญไปรู้เรื่องนั้นเข้า แล้วเกิดความเบื่อหน่ายอย่างยิ่งในใจ ในความใจเบาของผู้หญิง จากนั้นมาตัวเขาเองยังเคารพและอายเรามาก เราได้แค่คิด อะไรหนอ อะไรหนอ ทำไมจึงได้ไปถึงเพียงนั้น มองดูตัวเขาแล้ว ดูเหมือนเป็นรูปคนแต่ล่าง ส่วนใจเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเลย ยิ่งคิดคำนึงถึงเรื่องนั้นขึ้นมาทีไรแล้ว มันทำให้เบื่อหน่ายผู้หญิงคนนั้น ขนาดคลื่นไส้แทบอาเจียนออกมาเลย อาการเช่นนั้นเป็นอยู่นานปี คำนึงถึงเรื่องนั้นทีไร ก็ให้เกิดอย่างนั้นเบื่อหน่ายแบบนี้ ซึ่งเราไม่เคยเป็นมาก่อน และก็ไม่ใช่ทางมรรคปฏิบัติแน่ แต่มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว ภายหลังเรามาคิดถึงโทษของตัวกามว่ามันร้ายกาจถึงเพียงนี้ เมื่อมันเกิดขึ้นในสันดานของใครเว้นพระอรหันต์และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไม่ว่าผู้นั้นจะมีศีลธรรมหรือเป็นอันธพาล หรือแม้แต่ท่านที่ได้ฌานสมาบัติแล้วก็ตาม มันต้องใช้อำนาจขม้ำเอาเป็นเหยื่อของมันฝ่ายเดียวโดยปราศจากความเมตตาปราณีเอาเสียเลย เหมือนเสือตะครุบลูกสุนัขอันไม่มีทางสู้กินอย่างใจเย็น แล้วทำให้เอ็นดูผู้หญิงคนนั้นว่า แท้จริงแล้วตัวเธอยังตั้งใจหวังดีต่อความดีอยู่ แต่ตัวกามกิเลสนั้นมันร้ายกาจมาก ใช้อำนาจขม้ำไม่เลือกหน้าใคร จึงน่าตำหนิตัวกามกิเลสอย่างยิ่งแล ไม่น่าให้อภัยในที่ใดๆทั้งนั้น แล้วสงสารผู้หญิงคนนั้นเป็นกำลัง ผู้ที่ยังตกอยู่ในห้วงของกามโมฆะแล้ว จะต้องเกิดในกามภพอันนี้ กามภพหรือกามภูมินี้เป็นที่บำเพ็ญบารมีของผู้ต้องการความเจริญก้าวหน้าด้านจิตใจก็ได้เป็นสนามต่อสู้ของผู้ชิงชายก็ได้ หรืออาจเป็นหลุมฝังศพของพวกอันธพาลก็ได้ กามภพหรือกามภูมิอันนี้ มีทรัพยากรธรรมชาติทั้งภายนอกและภายในครบเสร็จสรรพ เป็นแหล่งของผู้มีปัญญา สามารถหามาใช้เป็นประโยชน์ได้ตามต้องการ ต้นไม้ในป่าไม่มีแล้วจะไปหารากยามาจากไหน หมอไม่มีรากยาก็หาประโยชน์ไม่ได้ รากยามีหมอไม่มีแต่คนไข้ไม่ยอมรักษา หรือรับประทานยาโรคก็ไม่หาย ผู้เห็นคุณในกามภพและเพลินอยู่ในกามทั้งหลายเรียกว่ากามคุณ ผู้ได้รับพิษสงของกามทั้งหลายเห็นเป็นภัยอย่างร้ายแรงเรียกว่ากามโทษ ผู้สละกามได้ทั้งหมดเรียกว่า เนกขม หรือการออกจากกาม หลวงปู่ได้เขียนย้อนถึงเรื่องราวบนดอยมูเซออีกครั้งหนึ่ง แต่คนละหมู่บ้าน และเขาคนละลูกบนดอยมูเซอเหมือนกัน เพราะชาวมูเซอมีอยู่หลายหมู่บ้านกระจัดกระจายกันอยู่ ท่านได้เผชิญหน้ากับเสือกินควายต่อหน้าต่อตาแต่ช่วยอะไรควายไม่ได้จะเข้าไปช่วยก็กลัวมาเล่นงาน บันทึกนี้น่าตื่นเต้นหวาดเสียวไม่ใช่น้อยดังนี้ ในคืนวันหนึ่ง เสือได้เข้ามาตะครุบกินควายริมกุฏิของเรานั่นเอง เราได้เคาะไม้ช่วยไล่ ทั้งตะโกนแรงๆด้วยแต่เสือมันไม่ยอมปล่อยควายเหยื่อของมัน มันลากเข้าป่าไปกินจนได้การเผชิญหน้าเสือคราวนี้เราไม่กลัวแต่ก็ไม่กล้าออกมาช่วยควายได้เพราะกลัวมันจะขย่ำเราเข้าไปอีกคน เราสองคนกับท่านอ่อนศรีอยู่บำเพ็ญเพียรณที่นั่นพอสมควร แล้วก็ย้ายไปตามหมู่บ้านหมู่เซอร์ซึ่งอยู่ตามแถวนั้นโดยลำดับ เมื่อปลูกศรัทธาพวกเขาพอสมควรแก่เวลาแล้วจึงได้กลับลงมาทางอำเภอพร้าวแล้วเที่ยวไปทางอำเภอเชียงดาว วกกลับมาทางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โดยจำพรรษาที่บ้านปงเมื่อปีพุทธศักราช 2480 พรรษาที่ 15 บ้านปงเป็นสำนักที่ท่านอาจารย์มั่นเคยไปจำพรรษา เจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ก็เคยไปพักบ้านนี้ ญาติโยมนับว่าฉลาดเข้าใจธรรมะธัมโมได้พอสมควร ปีนี้เราจำพรรษาอยู่ด้วยกัน5รูปคือ พระอาจารย์บุญธรรม พระเคือง พระเมืองเลยจำชื่อไม่ได้ พระอาจารย์ชอบและตัวเรา โดยเราเป็นหัวหน้าได้เลือกสรรอุบายต่างๆมาเทศอบรมเพื่อนๆเพื่อให้ได้หลักธรรมปฏิบัติแน่นแฟ้นมั่นคง เป็นที่พึ่งแก่ตนเองได้ต่อไป ในหมู่นั้น ท่านอาจารย์ชอบเป็นผู้เคร่งในธุดงค์กว่าเพื่อน เป็นการหาได้ยาก กัลยาณมิตรเช่นนี้ในพรรษานี้เราเทศอบรมเกือบทุกคืน ขณะที่เราเทศอยู่นั้น หมู่เพื่อนก็ตั้งมนสิการคือการกำหนดในใจ ทำความสงบรับฟังด้วยดี หลังจากอบรมแล้วได้เปิดโอกาสให้หมู่เพื่อนซักถามความข้องใจและออกความเห็นต่างๆ ในหมู่เพื่อนนั้นนอกจากพระอาจารย์ชอบแล้ว ก็มีพระเคืองเป็นผู้เก่งในด้านปรับจิตวิทยา ใครจะมีอารมณ์อะไรข้องอยู่ภายในใจ หรือไปทำความผิดอันใดก็ตาม ตามพระวินัยแล้ว ทั้งสองท่านนี้จะต้องตามไปรู้ไปเห็นทั้งนั้น ในหมู่นั้นผู้ที่น่าสงสารกว่าเพื่อนคือท่านอาจารย์บุญธรรม มีพรรษามากแต่ยังภาวนาไม่เป็น ท่านทั้งสองก็จะตามไปรู้เรื่องอะไรต่อมีอะไรของท่านหมดทุกอย่าง ก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องที่น่าเป็นไปไม่ได้เสียด้วย พอเพื่อนทักเข้าก็ยอมรับสารภาพโดยดี จนยอมลงกราบพระผู้อ่อนพรรษากว่าเสียด้วย ท่านทั้งน้อยใจและอับอายหมู่เพื่อนมาก แล้วก็ไม่เคยพบอาจารย์มั่นเลย แต่เคยเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์สิงห์ อยากฟังเทศน์ท่านอาจารย์มั่นมาก โดยท่านสำคัญตัวว่าท่านมีความรู้พอ หากได้ฟังเทศน์ของอาจารย์มั่นแล้ว จะรู้สึกเห็นธรรมโดยฉับพลัน เราเคยเตือนท่านเสมอว่าให้ระวังเมื่อเห็นและฟังเทศนาของท่านแล้ว จะเกิดความประมาท ออกพรรษาแล้วท่านอาจารย์มั่นได้ย้อนกลับมาหาพวกเราอีก ท่านอาจารย์บุญธรรมได้ฟังเทศนาของท่านอาจารย์มั่นเท่านั้นแหละ กับตาลปัตรตรงกันข้ามเลยทีเดียว ไม่พอใจในอุบายของท่านอย่างน่าเสียดาย ภายหลัง ท่านน้อยใจอย่างไรไม่ทราบได้หนีจากหมู่บ้านไปเที่ยววิเวกรูปเดียว แต่โชคไม่อำนวย ไปเป็นไข้ป่ามาลาเรียขึ้นสมอง ท่านอาจารย์เหรียญวรพาโลไปเจอเข้าจึงได้หอบกันมาและมรณภาพที่โรงพยาบาลเชียงใหม่โดยญาติและศิษย์ไม่มีใครได้ปฏิบัติรับใช้ หลวงปู่ได้บันทึกเรื่องราวตอนได้รับคำสั่งให้เป็นสมภาร หรือเจ้าอาวาสวัดดอนดู อำเภอปากบ่องหรือป่าซางในปัจจุบันจังหวัดลำพูน บ้านหนองดูเป็นหมู่บ้านของชาวมอญพระที่วัดหนองดูเหมือนจะเคร่งครัดในพระธรรมวินัยพอสมควร แต่สมภารตามที่ชาวบ้านว่าท่านขลังพอดูเหมือนกัน ชาวบ้านจะไปงานใดท่านจะเสกน้ำมันงาให้เขากินให้ทาแล้วจะแทงไม่เข้าตีไม่แตก คนในแถบนั้นเมื่อเห็นชาวบ้านหนองดูไปเที่ยวงานไหนต่างก็พาจับตากันมองดูกันเป็นแถว ส่วนชาวบ้านหนองดูได้อาจารย์ดีแล้วก็พากันกำเริบไม่กลัวใครทั้งนั้น เคยมีชาวบ้านในแถบนั้นรวมหัวกัน มีอาวุธครบมือยกขบวนมาล้อมหมู่บ้านไว้จะแก้แค้นให้ตายกันทั้งหมู่บ้าน พวกผู้ชายรู้ตัวไหวตัวทัน พากันหนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในป่าหัวซุกหัวซุนต่างเอาตัวรอด สมภารองค์นี้แหละท่านอายุ80 ปีแล้ว ถูกพระกรรมฐานมาขอพักอาศัยได้อบรมเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ เกิดความเลื่อมใสยอมสละทิฏฐิมานะขอเป็นลูกศิษย์ภายหลังต่อมาพร้อมกันเป็นลูกศิษย์ทั้งวัดโดยการสนับสนุนของชาวบ้านด้วยได้เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมยุตหลวงปู่ท่านได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ต้องไปเป็นสมภารวัดหนองดูไว้ดังนี้ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เมื่อเป็นพระญาณดิลก ไปรักษาการที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ได้ขอร้องให้เราไปเป็นสมภารวัดหนองดูเป็นองค์แรก โดยมีพระประหลัดทองสุข เป็นรองสมภาร ในพรรษานี้พระมหาขันหัดเทศเป็นปฐมฤกษ์ เป็นครูสอนปริยัติธรรมด้วย ในพรรษานี้เหมือนเราได้อบรมประชาชนให้เกิดความศรัทธาประสาทะเข้ามารักษาศีลอุโบสถมากเป็นประวัติการณ์ บางบ้านปิดประตูบ้านไปแล้ว พากันมารักษาศีลอุโบสถหมดครอบครัวเลยก็มี ประเพณีคนมอญ เด็กสาวๆจะไม่มีการรักษาศีลอุโบสถเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับพวกผู้ชายหนุ่ม พวกชายหนุ่มสึกจากพระแล้วจะเข้าวัดรักษาศีลอุโบสถไม่ขาดเลยน่าชมเชยเขา คนหมู่บ้านนี้แม้อาชีพจะไม่ค่อยคล่องแต่เขาก็มีศรัทธาดีมาก นอกจากนี้เรายังได้สอนให้เขามั่นอยู่ในพระไตรสรณคม เลิกมิจฉาทิฏฐิถือผีเสีย มีผู้เห็นดีเห็นชอบด้วย พากันยอมสละผีมอญมาขอรับเอาพระไตรสรณคมเป็นสรณะแทนจำนวนมาก แต่เมื่อออกพรรษาแล้วเราจำเป็นจะต้องเดินทางกลับภาคอีสาน จึงเป็นอันยุติไว้เพียงเท่านั้น ก่อนจะกลับ เราได้กราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งขณะนั้นท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ตามคำขอร้องของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เช่นเดียวกัน แล้วเราก็ได้อาราธนาให้ท่านกลับภาคอีสานอีกวาระหนึ่ง คือก่อนเข้าพรรษาก็เคยอาราธนาท่านมาแล้วครั้งหนึ่ง ท่านปรารภว่าเจ้าคุณธรรมเจดีย์จูมพันธุโล ก็มีหนังสือมานิมนต์ท่านเหมือนกัน ความจริงเราเคยทาบทามท่าน เห็นมีทีท่าว่าท่านจะกลับ เราจึงได้มีหนังสือแนะนำเจ้าคุณธรรมเจดีย์ให้มีหนังสือมานิมนต์ท่าน เมื่อเราย้ำว่าแล้วท่านอาจารย์จะกลับไหม ท่านตอบว่าดูการก่อน แล้วเราก็กราบนมัสการลาพระอาจารย์มั่นเพราะว่ามหาวิเวกทางนี้เป็นเวลานานพอสมควร จะดีชั่วขนาดไหนก็พอพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว แล้วเราก็มีจดหมายเรียนท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์อีกฉบับหนึ่ง การเดินทางกลับครั้งนี้ เขาให้เด็กคนหนึ่งมาเป็นเพื่อน ส่วนท่านอ่อนศรี ยังอยู่ติดตามพระอาจารย์มั่นต่อไป รวมเวลาที่หลวงปู่เทสก์ เทสรังสีเที่ยวหาความวิเวกอยู่ทางเหนือนานถึง5 ปีเลยทีเดียว ความเด็ดเดี่ยวของหลวงปู่เทสในการออกตามหาพระอาจารย์มั่น เพื่อขออุบายเต็มไปด้วยความยากลำบากนานกว่า5 ปี ในที่สุด ก็บรรลุสู่เป้าหมายทุกอย่างแล้ว จึงหวนกลับถิ่นฐานแผ่นดินเกิด เพื่อนำข้อธรรมอันประเสริฐมาอบรมทั้งสั่งสอนญาติพี่น้องชาวอีสาน รวมไปถึงภาคอื่นๆต่อไป ไม่ว่าจะเป็นอีสานตะวันออก และใต้สุด พวกเราตามรอยธรรมของท่านได้ไม่หมดจึงขอยกมาเล่าให้ฟังเป็นบางแห่งดังต่อไปนี้ เราได้มีโอกาสได้จำพรรษาที่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเป็นเวลานานถึง9 ปีเป็นประวัติการในชีวิตที่บวชมา เมื่อก่อนเราไม่สนใจเรื่องการก่อสร้างเพราะถือว่าเป็นเรื่องยุ่ง และไม่ใช่กิจของสมณะผู้บวชจำต้องประพฤติเฉพาะสมณกิจเท่านั้น เมื่อเราได้มาอยู่วัดนี้แล้ว มองดูเสนาสนะที่อยู่อาศัยล้วนแล้วแต่เป็นมรดกของครูบาอาจารย์ได้ทำไว้ให้เราอยู่ทั้งนั้น แล้วมาคิดค้นหาพระวินัยบางข้อ ท่านอนุญาตให้บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะได้ แล้วก็เกิดความละอายแก่ใจว่าเรามานอนกินของเก่าเพราะสมบัติเดิมของอาจารย์แท้ๆ ต่อจากนั้นจึงได้เริ่มพาญาติโยมทำการก่อสร้างจนกระทั่งบัดนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เราไม่เคยเรี่ยไรเงินมาก่อสร้างเพราะละอายแก่ใจมาก มีก็ทำไม่มีก็ไม่ทำแล้วก็ไม่ยอมติดในงานถึงงานไม่เสร็จเมื่อทุนไม่มีเราทิ้งได้โดยไม่มีเยื่อใยเลย เรามาอยู่ณที่นี่ได้พาญาติโยมทำการก่อสร้างกุฏิหลังใหม่จำนวน2หลัง และศาลาการประเรียน1หลัง แล้วก็หลังเล็กๆอีกหลายหลังจากเดิม เราออกเที่ยวลุกขมูลมาไม่เคยอยู่จำพรรษาที่เก่าถึง3ปีสักที เพิ่งมาอยู่นานที่ท่าบ่อนี้เอง ในปีพุทธศักราช 2491 ถึง 2492 หลวงปู่เทศท่านได้ออกท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐานไปทางทิศตะวันออก และได้จำพรรษาอยู่ที่เขาน้อยท่าฉลับจังหวัดจันทบุรี เป็นพรรษาที่ 26 และ 27 หลวงปู่ท่านได้บรรยายไว้ดังนี้ เขาลูกนี้ก่อนที่เราจะมาอยู่เราได้ภาพนิมิตแล้วตั้งแต่อยู่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย แต่เราไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้น อันหนึ่ง ภูเขาลูกนี้ไม่น่าจะวิเวกเลย เพราะเป็นภูเขาลูกเล็กๆอยู่กลางทุ่งมีหมู่บ้านอยู่รอบชิดเชิงเขา แต่เป็นที่แปลกใจมาก ไม่ว่าใครจะเป็นพระเป็นเณร หรือแม้แต่คฤหัสถ์ชาวบ้าน เมื่อมาอบรมภาวนาณที่นี้แล้วจะได้รับผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ทุกคนไป ไม่มากก็น้อยตามกำลังของตน ที่น่าแปลกที่สุดมีตาแก่คนหนึ่งอายุ70ปีแล้ว อาศัยเขาอยู่แกเป็นนักดื่มเมาเป๋ตลอดทั้งวัน เขาจ้างให้แกไปอุปถากพระประจำให้แกเดือนละ50 บาทแกไม่ยอมเราไปอยู่แกเกิดศรัทธาเลื่อมใสไม่จำเป็นต้องจ้างแกมาภาวนากรรมฐานเกิดภาพนิมิตเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ ละสุราเข้ามารักษาศีลอุโบสถได้ชาวบ้านใครๆก็นิยมนับถือแก เข้าบ้านใครร้านไหน เขาให้อาหารแกกินฟรีๆไม่ต้องซื้อแกยิ่งเห็นอานิสงส์มากขึ้น และปฏิบัติพระตลอดมา ที่แปลกไปยิ่งกว่านั้นคือ คนที่ท่าฉลับนั่นเอง นี่ก็อาศัยอยู่กับเขาเหมือนกัน เราได้สอนภาษาใบ้ให้เขารักษาศีลอุโบสถ จนเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจของเขา แล้วเขาได้สอนคนอื่นด้วยภาษาใบ้ ให้เห็นโทษของการดื่มสุรา เขาภาวนาอยู่ที่บ้านยันสว่างคนคนนี้ได้ข่าวว่ายังมีชีวิตอยู่ และได้สร้างวัดเฉพาะส่วนตัวอยู่ได้นิมนต์พระไปอยู่และปฏิบัติด้วยตนเอง ส่วนตัวของเราก็รู้สึกแปลกมากคือค้นธรรมที่ไม่เคยคิดและรู้ธรรมที่ยังไม่เคยรู้ลำดับอุบายแนวปฏิบัติได้ละเอียดถี่ถ้วน จนวางแนวปฏิบัติได้อย่างเชื่อตนเองจึงเขียนหนังสือ ส่องทางสมถะวิปัสสนา เป็นเล่มแรกเราได้บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่น2 พรรษา ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้พอดี พรรษาที่2หลังออกพรรษาแล้ว ได้ข่าวการอาพาธของพระอาจารย์มั่น เราจึงจากเขาน้อยไป ด้วยการระลึกถึงคุณของเขาลูกนี้อย่างยิ่ง เราได้ไปเยี่ยมอาการของพระอาจารย์มั่นจนท่านมรณภาพแล้วทำฌาปนกิจศพของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่ได้กลับไปอีกทั้งๆที่มีผู้ปวารณาจะให้อุปการะแก่เราอย่างดียิ่ง ถ้าหากกลับไปอีก แต่เราได้ส่งพระไปรอท่าด้วยความไม่แน่นอนของเรา หลวงปู่เทศท่านได้ออกเดินทางไปลุกขมูลทุกหนทุกแห่งและในทางภาคใต้ ท่านก็ท่องเที่ยวไปเพื่อเผยแพร่พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกที่ท่านเดินทางไปในปีพุทธศักราช 2492 แรกๆโดนต่อต้านอย่างหนัก แต่สุดท้ายก็เอาชนะหมู่มารได้ และได้อยู่จำพรรษานานถึง 12 ปี หลวงปู่ท่านได้บันทึกความจำไว้ดังนี้ เกาะภูเก็ตในสมัยนั้นมโนภาพของคนโดยมากเข้าใจว่า เป็นดินแดนโดดเดี่ยวและสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรเป็นอันมาก มีเศรษฐีเต็มไปหมดทั้งเกาะอันหนึ่ง คนในเกาะนี้นอกจากจะเป็นนักธุรกิจแล้ว อาจจะไม่ค่อยได้เห็นโลกภายนอกนัก ความจริงแล้วมีส่วนถูกต้องแค่ 30% การคมนาคมยังไม่สะดวก โดยมากเข้าไปเกาะทางเรือ เรายังจำได้ เราไปเกาะภูเก็ตครั้งแรกไปขึ้นเครื่องจากสงขลาไปลงภูเก็ตเที่ยวบินที่เราไปมีพวกเราพระ2 รูปกับฆราวาส1 คนเท่านั้น เมื่อส่งเราแล้วขากลับจากภูเก็ตมาลงสงขลา มีคนโดยสารคนเดียวแท้ๆ อันหนึ่งกรรมกรอีสาน ก็ยังมีไม่กี่คน คนแถบนั้นกลัวคนอีสานเหมือนกลัวยักษ์กลัวเสือ เพราะเขาได้ข่าวเล่าลือกันต่อๆมาว่า คนอีสานใจดำอำมหิตโหดร้าย จับเด็กๆมากินเป็นอาหาร หลังจากที่เราเข้าไปแล้ว1 ปี กรรมกรอีสานพากันแห่เข้าไป แล้วก็เดินตามหลังกันตามถนนยาวเหยียดเลย คนในเมืองมองดูตาตั้งเฉียว ส่วนคนที่อยู่ริมเมืองตลอดบ้านนอก เห็นเขาแล้วพากันวิ่งหนีเข้าบ้าน ถ้าอยู่ป่าก็วิ่งหัวซุกหัวซุนเข้าป่าเลยนี่เราก็ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองดอก แต่มีคนมาเล่าสู่กันฟัง ด้านความมีความจนคนไทยเราทุกภาค จะไม่เกินกันถึง 5% กระมัง คนเรามีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้น้อย ที่น่าสงสารคนภูเก็ตมากที่สุดก็คือ คนจนอยากจะทำตนเองให้ทัดเทียมคนรวยนี่สิ มันแย่หน่อย หลวงปู่ฟื้นความหลังตอนเข้าไปอยู่ในภูเก็ตครั้งแรก ท่านยังได้ผจญกับแม่ต่อแม่แตนอีกด้วย นั่นก็คือยังเหลือเวลาอีกราว10 วันจะเข้าพรรษา ได้มีคนพร้อมด้วยพวกพระคณะหนึ่ง มารวมหัวกันไม่ให้พวกเราอยู่ หาวิธีกีดกันด้วยวิธีต่างๆ ถึงกับเอาไฟมาเผาเสนาสนะบ้าง ใส่ยาเบื่อบ้าง เอาก้อนอิฐมาปาบ้าง ห้ามไม่ให้คนมาตักบาตรให้กินบ้าง บางทีพวกเราออกบิณฑบาตเดินมาชนเอาบ้าง เราเป็นอาคันตุกะมาอยู่ในถิ่นของเขา ต้องงอนง้อเขา ได้เข้าไปหาหัวหน้าของเขา ร้องขอเข้าอยู่จำพรรษาในถิ่นนี้สักพรรษาบ้าง เพราะจวนจะเข้าพรรษาแล้ว ท่านไม่ยอมหาว่าเราเป็นพระจรจัดไปโน่นอีกด้วย เราอ้างเหตุผลอย่างไรให้ฟัง ท่านก็ยืนการไม่ให้อยู่ท่าเดียว สุดท้ายท่านบอกว่า ผู้ใหญ่ท่านไม่ให้อยู่ หมายถึงผู้ใหญ่ทางกรุงเทพ เราเลยบอกท่านตรงๆเลยว่า เมื่อท่านมีผู้ใหญ่ ผมก็มีผู้ใหญ่เหมือนกัน ภายหลังทราบว่าท้าทายอย่างหนักเลย บอกว่าถ้าคณะพระธรรมยุทธ์อยู่จำพรรษาที่ภูเก็ต พังงากระบี่ได้ เขาจะไม่ยอม จะนุ่งกางเกง เอาซะเลย ฟังดูน่ากลัวจัง หลวงปู่ท่านแก้ปัญหาเจ้าถิ่นหวงที่ได้อย่างไร จนกลายเป็นว่าผู้ชนะคือฝ่ายธรรมยุทธ์ สามารถตั้งวัดธรรมยุทธ์ขึ้นหลายแห่ง ศรัทธาไหลมาอย่างเนืองแน่น เรื่องนี้หลวงปู่ท่านบันทึกไว้ดังนี้ ในที่สุดพวกญาติโยมที่เคารพนับถือเรา ก็จัดเสนาสนะให้เราอยู่จำพรรษาจนได้ ปีนี้พระเณรติดตามเราไปอยู่ด้วยราว15 รูป รวมทั้งอยู่ก่อนแล้ว18 รูป แล้วก็แยกย้ายกันอยู่3แห่งด้วยกัน คือที่ตะกั่วทุ่ง โคกกลอย และที่เราอยู่ด้วย ในพรรษานี้จากคลื่นบนผิวน้ำจะกระทบอยู่ตลอดเวลาแล้ว ยังมีคลื่นใต้น้ำมากระทบกระหน่ำอีกด้วย นั่นคือคณะธรรมยุทธ์ด้วยกันนี่เอง เออาเอาว่าพวกเราไม่มีพระธรรมวินัยเป็นเครื่องดำเนิน ปฏิบัติผิดนอกแบบแผนตำรา ไม่ทำอุโบสถสังฆกรรมในโบสถ์ ใครอยากเป็นพระอรหันต์ให้ไปหาอาจารย์เทศโนน เขาประชดลูกศิษย์ที่มาอยู่กับหลวงปู่ เพราะว่าพระทางปักใต้หลังออกพรรษาแล้วหาผู้อยู่เฝ้าวัดยาก หากเป็นความเห็นนั้นจริง ถ้าหากเป็นพระนวกะบวชใหม่ไร้การศึกษาก็ไม่เห็นแปลกอะไร แต่ถ้าเป็นพระมีพรรษาและมีการศึกษาพอควรแล้ว น่าเห็นใจ เพราะท่านมีแต่ภาคการศึกษาแต่ขาดการปฏิบัติ ส่วนเราได้ปฏิบัติเป็นอาจินตั้งแต่อุปสมบทพรรษาแรก ที่จริงเรื่องของพระกีดกันพระในแถบจังหวัดภูเก็ตพังงา ไม่ได้จบลงง่ายๆ ลุกลามมาถึงผู้ใหญ่ในกรุงเทพ จนเจ้าคณะภาคมีหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัด และผู้ว่าจังหวัด ให้ดูแลเป็นอย่างดี ต่างได้รับกัณฑ์เทศน์ทั่วหน้าเบ้อเร่อเลย ที่จริงมีรายละเอียดน่าตื่นเต้นเยอะกว่าชนะหมู่มารได้ราบคาบ จนได้รับความสงบสุขสืบมา ผลงานของหลวงปู่เทศมีมากมาย ทั้งในเรื่องวัดปฏิบัติปฏิปทา รวมไปถึงผลงานด้านก่อสร้างศาสนสถาน จนรุ่งเรืองใน3จังหวัดภาคใต้ คือภูเก็ต พังงา กระบี่ 12 ปีที่ท่านอยู่จำพรรษาในแถบถิ่นทะเลอันดามัน จนพระในทุกนิกาย ต่างเข้ากันได้อย่างเป็นอย่างดีในเวลาต่อมา จากนั้นท่านได้เวลากลับไปจำพรรษาที่ถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร ในพรรษาที่ 42 อายุ 62 ปี นอกจากหลวงปู่จะนำข้อธรรมต่างๆ ไปอบรมสั่งสอนชาวพุทธทั้งหลายในประเทศแล้ว ในต่างประเทศท่านได้รับกิจนิมนต์อยู่หลายประเทศ จนต่อมาท่านไม่อาจจะรับนิมนต์ได้เมื่อสังขารไม่อำนวย และในบั้นปลายของชีวิตหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ท่านได้มาปักหลักสร้างเสนาสนะที่สำนักวัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย จนมีความเจริญรุ่งเรือง และโด่งดังไปทั่วประเทศและทั่วโลก จากวันนั้นจนวันนี้ ใครๆก็รู้จักวัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย และพากันเรียกติดปากว่า วัดหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี หลวงปู่ละสังขารณถ้ำขาม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 รวมสิริอายุได้ 92 ปี 7 เดือน